สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดึกหน่อยนะคะ มีเหตุการณ์หลายอย่าง ก็มาพบเพื่อนๆดึกหน่อย ก็เหมือนเดิมค่ะ มาคุยเกี่ยวกับเรื่องกระชายขาวนะคะ กระชายขาววันนี้ก็อยากจะคุยแต่ตัวเนี้ย กระชายขาวผสมนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณดีที่สุดก็คือกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนนี่บางทีก็ซีเรียสนะคะนี่ อาจจะเป็นมะเร็งได้ด้วยนะคะนี่ถ้าปล่อยเรื้อรัง <coughs> เป็นมะเร็งเกิดขึ้นได้ยังไง ก็เพราะว่าเวลาเราไม่ดูแลหรือไม่รักษาเวลาเกิดกรดไหลย้อนเนี่ยปล่อยทิ้งไป คือใช้ความอดทนอะเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายค่ะ มันก็จะเสียดเข้ามาจากลิ้นปี่มันจะขึ้นมาหน้าอก บางคนก็บอกว่ามันขึ้นคอด้วยนะคะนี่กรดไหลย้อนเนี่ย เวลามันอึดขึ้นมาแล้วมันจะมีขมๆ คือเหมือนน้ำดีน้ำย่อยอ่ะมันขึ้นมาจึ๊กตรงเนี้ย แล้วตรงคอนี่มันจะมีน้ำขมๆขึ้นมาน่ะค่ะ น้ำที่มันอยู่ในกระเพาะ มันย้อนขึ้นมาข้างบน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องปล่อยให้ถึงซีเรียสขนาดนั้น ถ้าเราไม่สบายท้องแล้วมันรู้สึกว่ามันจุกเสียดตรงลิ้นปี่นี่เลยค่ะ 1 เม็ด 1 แคปซูล ทานลงไปเลย 1 แคปซูล ไม่ถึง 20 นาที เนี่ย สาระลองมา 3 ครั้งละ เวลาจุกเสียดไปทานซุปก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มได้เรื่องเลยเมื่อก่อนนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทานไป1แคปซูล ทานตามลงไปเลย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งไปไม่ถึง 20 นาที มันจะเกิดอาการเหมือนมีปฏิกิริยาอาหารที่มันเป็นกรดอยู่ในมันเป็นแก๊ส ที่มันทำให้เราเจ็บอ่ะ มันจะค่อยๆเลอออกมาค่ะ เลอก็ไม่แรงด้วยนะคะ บื้อ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งฟู่ เสร็จแล้วมันเบาเบาท้องเลยค่ะ เบา เบาแล้วก็สักครู่ก็หายเลย นอนหลับสบาย นี่มันเป็นฤทธิ์ของกระชายขาวแบบผสมที่มีผลผักผลไม้ 9 อย่างนะคะ มีอะไรบ้างคะ ใครจำได้มั่ง 9 อย่างก็มีกระชายแน่นอน 200 มิลลิกรัม กระชาย ขิง ขมิ้น ใบบัวบก มะขามป้อม กระเทียมนะคะ ผงสวรส ส้ม แล้วก็ผงมะเดื่อ ดูสิคะเนี่ย ทุกๆอย่าง 9 ชนิดนี่ มีสรรพคุณเด่นก็คือ ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมัน อย่าให้ไขมันเกาะผนังหลอดเลือดนะคะ ถ้าปล่อยให้มันเกาะผนังหลอดเลือดแล้วโรคตามมาเป็น 10 อย่างเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้ให้ความรู้ก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ให้ซาร่าด้วย